ไม่มีหมดแรงนะครับกองเชียร์ครับโอ้โห สีแดงทำไมเงียบจังสีแดง
ฝั่งนู้นอ่ะที่เชื่อผมมากก็มีฝั่งเปิดขึ้นมาจับบอลไม่ได้สีแดงยิงทันทีแฮนด์บอลลูกนี้กรรมการบอกแฮนด์บอลตอนนี้เป็นไงกันบ้างใครยิงใครยิงยิงยิงไปได้สองลูกเลยเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูกองเชียร์กันนะครับวันนี้กองเชียร์ก็ นั่งเชียร์กันอย่างสนุกสนานนะครับนี่ไม่มีหมดแรงนะครับกองเชียร์ครับโอ้โห นี่ครับกองเชียร์สีเหลืองสีเหลืองมีชิงไหมวันนี้บอลมีชิงไหม มีอะไรเอ่ย
มีมีเยอะเลยมีปห้าปหก
มีเยอะเลยเหรอ อ๋อมีปลาบก
และและแต่เดี๋ยวปสามปสี่ครับ
อันนี้ก็ชิงที่เท่าไหร่นี่
สาม
ชิงที่สามอ๋อตอนเป็นสี่
แต่เดี๋ยวนี่ชิงอันดับหนึ่งครับ
อ๋อได้ชิงอันดับหนึ่งเหรอ
ตัวเนี้ยนักกีฬา
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวคนนี้เล่นเล่นฟุตบอลไหมวันนี้
เอาเล่นครับเล่นครับ
โอ้โห
โค้ชออกแจ้งออก
สีแดงสีแดงทำไมเงียบจังสีแดง
นะคะสีฟ้า
สีแดงเชียร์หน่อยเลยสีแดงโดนยิงแล้วเชียร์หน่อยเร็วสีแดง
แล้วก็ประกาศ
นี่กองเชียร์หลับหมดแล้วบนสีแดง
ประกาศนะคะเด็กหญิงริยาน ริยานปห้าทับหนึ่ง
พี่พี่นำเชียร์ทำไมไม่ไม่ชวนน้องเชียร์เลยวันนี้
สีเหลือง
เงียบเลยสีแดง
นะคะนักกีฬาอีสปอร์ต
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกองเชียร์สีเขียวกันต่อครับ เอ้าแล้วนี่อยู่สีไหนนี่ เอาอยู่ตรงนี้ด้วยสีแดง อ๋อมีมีส่วนหนึ่งมาอยู่ตรงนี้นั่งไม่พอ
ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่อะไรหรอกฝั่งนู้นอ่ะที่เชื่อบ่นมากก็เลยมาอยู่ฝั่งนี้
อ๋อคือที่เชื่อบ่นเยอะก็เลยมานั่งตรงนี้ หูเจ็บหูใช่ไหมเจ็บหูใช่ไหมสเกลีย <laughs> โอ้โหนี่นะครับกองเชียร์สีเขียวนะครับโอ้โห เอ้าเซบีลงมาเป็นกองเชียร์อีกแล้วเหรอ โอ้โห อ๋อเล่นเสร็จต้องเป็นกองเชียร์ต่อ ตอนนี้สีฟ้ากับสีแดงนะครับชิงฟุตซอลที่สามกันนะครับตอนนี้ เดี๋ยวนะครับสีแดงส่งโอ้โหลอดดากลูกนั้นโอ้โหเตะทิ้งไปเลย ปอไหนนี่ปอไหนนี่ครับ
ปสามปสี่
ปสามปสี่ปสามปสี่นะครับตอนนี้สีฟ้านำอยู่หนึ่งศูนย์นี่เลี้ยงขึ้นมา ส่งมาส่งให้เพื่อนโอ้โหไม่ผ่าน บอลปล่อยออกนะครับลูกนี้ เปิดขึ้นมาจับบอลไว้ได้สีแดงยิงทันทีแฮนด์บอลลูกนี้กรรมการบอกแฮนด์บอล สีฟ้าจะเป็น เตะฟรีคิกลูกนี้นะครับเรามาดูกันว่าสีฟ้าเนี่ยจะยิงเลยหรือว่าจะยังไงครับเรามาดูกันดีกว่าครับ วิ่งมาแล้วยิงโอ้โหติดบล็อกนะครับ
โอ้ไม่เข้า
เป็นลูกคอร์เนอร์นะครับ ยิงอีกทีโอ้โหไม่ตรงประตูครับลูกนี้ สีแดงจะเป็นฝ่ายเปิดขึ้นไปนะครับโดยนายประตูนะครับจะโยนบอลให้เพื่อนนะครับมองเพื่อนอยู่เฮ้ยไม่มีใครว่างเลยเว้ยไอ้หายไปไหนกันหมดอ้าวมึงก็ก้มอยู่กูจะส่งยังไงอ่านี่ก็ส่งให้แล้วเตะทิ้งไปเลยบอกส่งมาทำไมยังไม่ได้ตั้งตัวส่งมาให้เพื่อนนะโอ้โหเป็นไปก่อน
สีแดง
โอ้ สีฟ้าเปิดขึ้นมาบอลยังอยู่หน้าประตูสีแดงสีฟ้าอยู่สีฟ้าไปอีกทีนึงโอ้ยังไม่ผ่านโอ้ล็อกส่งเตะยิงนะไม่ยิงโอ้ หน้าประตูรับไม่ได้มีกรี๊ดแล้วเมื่อกี้มีกรี๊ดแล้วโอ้โหกองเชียร์นะครับ สีฟ้าเปิดขึ้นมาครับสีแดงเปิดโด่งขึ้นไปเลย ออกข้างนะครับลูกนี้ เปิดขึ้นมาเพื่อนมองทันสีแดงยิงทันที
เอาแล้วสีฟ้าเตะ
ตั้งว่าโอ้ยเตะออกไปก่อนลูกนี้เหมือนตั้งให้เขายิงครับลูกนี้สีแดงจะเป็นฝ่ายเตะขึ้นมานะครับครึ่งแรกเวลาแรกอยู่นะครับตอนนี้สีฟ้านำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
อ่าสีฟ้านำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
เปิดขึ้นมาสองคนแข่งกัน
เออ
ล็อกส่งให้มาอีกทีหนึ่งบอลโอ้โหไม่ผ่านนะครับบอลไปอยู่ฝั่งสีแดงสีฟ้าเปิดขึ้นมาออกไปแล้วครับลูกนี้โอ้โหเพื่อนไม่เข้าใจกันครับลูกนี้นี่เล่นไหมเดี๋ยวเล่นไหม
อ่าตอนนี้สีแดงได้ลูก
เล่นครับเล่นครับ
ปอไหนปอไหน
อ่าแล้วสีแดงเตะ
ปห้าเดี๋ยวชิงที่เท่าไหร่
อ่าชิ้นที่สาม
ชิงที่สามโอเคตอนนี้สีแดงสีแดงบุกขึ้นไป
เอาสีแดงนะคะวิ่งไปช่วยเพื่อนเลยค่ะ
โอ้โหบอลเป็นของสี
แต่แว่นี่เอาสีแดงไม่วิ่งแล้ว
สีฟ้านะครับโอ้
หมดแรง
สีฟ้าเปิดขึ้นมาให้ตัวจิ๋วไอ้จิ๋วจิ๋วแต่โอ้โหมีเพื่อนสกัดโอ้โหด้วยความใหญ่นะครับโอ้โหล็อกซ้ายขวา
รอตั้งรับ รับอย่างเดียวเลย
มายิงยิงโอ้โหสกัดไปได้แต่อีกทีหนึ่งบอลยังอยู่หน้าประตูสีฟ้าสีฟ้าส่งขึ้นมาส่งขึ้นหลังให้เพื่อนเพื่อนอีกคนเตะอัดเอาหลุดเดียวหลุดเดียวลูกนี้ยิงโอ้
ไม่ค่ะ สีแดงแล้วหนึ่งประตู
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้
ปรากฏว่าเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นครึ่งเวลาหลังนะครับยังเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสีแดงสีแดงเปิดขึ้นมาบอลเป็นของสีฟ้าสีฟ้าลากไม่พ้น ยิงเข้าไปข้างหน้า <coughs> ไม่ผ่านนะครับ สีสีฟ้า
ค่ะมองไม่เห็นค่ะ
สีฟ้าจะเป็นใครไฟเปิดลูกคอนเนอร์ไอ้ลูกเตะนะครับ เปิดขึ้นมาเลยลูกนี้นายประตูเซฟไปได้ครับลูกนี้โอ้โห ยิงเลยลูกนี้ออกข้างไปเลยนะครับลูกนี้โอ้โห สีแดงนี่ได้กำลังใจกองเชียร์เยอะมากครับเมื่อกี้ตีเสมอมาได้นะครับตอนนี้โมเมนตัมจะไปอยู่ฝั่งไหนสีฟ้าเปิดขึ้นไปจับบอลไม่ได้ลูกนี้บอลเป็นของสีแดงยิงอีกทีหนึ่งยังอยู่ที่สีแดงเปิดขึ้นมาสีฟ้ากองหลังขึ้นไปลิงแยงล็อกหนึ่งจังหวะ
สีฟ้าบุกแล้วนะคะ
ยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้านะครับนี่ฮะ เล่นดีแต่มาเล่นหลังนะครับเขาต้องเล่นกองกลางครับคนนี้ที่จริง สีฟ้านะครับจับบอลขึ้นมาลากขึ้นมา มองเพื่อนไม่มีใครวิ่งออกข้างส่งออกข้างได้สีแดงโอ้โหมันส่งให้สีแดงสีแดงล็อกขึ้นมายิงลูกนี้หน้าประตูเซฟโอ้โห
ไม่เอาไม่เข้า
ตอนนี้สีแดงมายืนเชียร์กันข้างสนามเยอะมากครับตอนนี้ลุ้นที่สามนะครับกองเชียร์นะครับเนี่ยฮะสีฟ้าเปิดขึ้นมาได้สีแดงโอ้สีแดงสกัดไว้นะครับนายประตูเตะอาดขึ้นมาโอ้โหบอลยังอยู่ที่กลางสนาม สีสีฟ้าดูกองหลังล็อกหนึ่งจังหวะลากขึ้นมา
ไปแล้วนะสีฟ้า
คนเดียว ส่งให้เพื่อนส่งขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
สีฟ้า
บอล บอลเป็นของสีแดงนะครับโอ้โห สีฟ้าจะเป็นคนได้เตะฟรีคิกนะครับลูกนี้ กรรมการบอกรอเสียงนกหวีดก่อน ดูนะครับลูกนี้ฟรีคิกนะครับ ยิงโอ้ เข้าไปแล้วโอ
นำไปแล้วสองประตูต่อ
้ โอ้มีการมาเชียร์
สองประตูต่อหนึ่งสีฟ้านำไปแล้วสองสองเหรอ
มาเยอะเย้ยกองเชียร์ สองหนึ่งครับ
สองอ่ะเปลี่ยนสองสี่หนึ่งสีฟ้า
บอลยังอยู่ที่สีแดงครับในประตูส่งออกมาไม่ผ่านสีฟ้ายังยังกันอยู่เปิดเข้าใน
เออไม่ค่ะ
เตะอาร์นะฮะอาบอลยังอยู่ที่สีฟ้าสีฟ้าส่งขึ้นหลังยิงไกลทันทีลูกนี้ไม่ตรงประตูสีแดงสีแดงจะบอลอยู่บอลสีแดง
อ่าสีฟ้าบอกว่าเดี๋ยวจะเอาอีกลูกหนึ่ง
อาฮะลากขึ้นไปแล้วลากขึ้นไปแล้วง้าง
ถ้าไม่หมดเวลาก่อน
ยิงเองครับลูกนี้โอ้โห
โอ้ไม่เข้า
นายประตูเซฟไว้ได้ครับลูกนี้ลากขึ้นไปเองแล้วครับ นายประตูส่งแล้วเอ้า
บอกแล้วว่าสีฟ้าจะเอาอีกประตู
โอ้สามประตูต่อหนึ่งครับ
หนึ่ง เป็นสามประตูต่อหนึ่งสีฟ้านำไปแล้วสามประตูต่อหนึ่ง
ลูกนี้ กองหลังกับนายประตูไม่เข้าใจกัน เอ้ยทำได้ได้หน่อย เอ้ย
มาแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวเสียประตูนะคะ เดี๋ยวได้เสียประตูอีก
หมดเวลา
หมดเวลา
สกอร์ตอนนี้เป็นไงสกอร์
เย็นๆกีฬาสำคัญนะคะใจเย็นๆ
ใครใครยิงใครยิง ยิงว่ายิงคนเดียวสองลูกเลยเหรอ แก้แก้แค้นเมื่อวานหรือว่ายังไง
รู้ไหมฟุตซอลป ห้า ป หกค่ะ ไปค่ะสีแดงโอ้โห
โอ้ มากัน
สีแดงเอาคืนเอาคืนเอาคืนนะอ่าหนึ่งประตูได้แล้วสีแดง
สอง ตอนนี้นะครับโอ้โหโมร็อกโกโมร็อกโกโอ้ยล็อกบอลลูกนี้ ยังได้บอลยังบอลเออได้บอลได้บอลอยู่ยังล็อกมาล็อกมาโอ้โหบอลติดขาไม่ส่งให้ใครส่งให้เพื่อน คนนี้ส่งจับบอลส่งให้เข้ากลางกลางเตะเปิดไม่ไม่ผ่านงั้นโอ้โหยังสกัดได้อยู่ บอลเป็นของสี สีเหลืองอยู่ เปิดขึ้นมา
ระวังนะคะไปแล้ว
อ่าฟาวกรรมการครับนายประตูรับลูกครับลูกนั้นเพื่อนส่งให้ไม่ได้ครับ
สีแดงนะคะจะทำประตู
ยิงโอ้โหไม่เข้าลูกนี้โอ้ชนเสาครับ
เกือบไปแล้วสีแดง
ยิงลูกทีโอ้โหลูกนี้ไม่เข้านะครับเซฟไปได้ครับ
ไม่จริงนะไม่จริงโอ้โห ไปเลยค่ะ
สีแดงเปิดขึ้นมาเร็วเลย โอ้ยนี่บอลมงกลับมา
โอ้ ไม่เอาเรื่องนี้ฟาวหรือเปล่า
โดนโดนโดน
ฟาวไหม
เปล่าเปล่าเปล่า
มอร็อกโกดัน ดันทุรัง
เปิดขึ้นมาลูกนี้
ไปค่ะ
เอ้ยได้ประตู
รับได้ประตูรับได้ ลุ้นสุดชีวิต
บอลไปของสีเหลือง
สุดชีวิต
โอ้ เปลี่ยนตัวกันจ้าละวันเลยครับสีเหลืองตอนนี้ครับเพราะว่านำอยู่ลูกเดียวนะครับ ก็ต้องกดดันเป็นธรรมดา โอ้พักบอลขึ้นมายิงใครไหมยิงใครไหมล็อกอีกทีหนึ่งโอ้ไม่บาน
ไปค่ะสีแดง
ส่งให้ วอร์โกล็อกวอร์โก
แดงค่ะ
ยิงโอ้โหไม่บานลูกนั้นโอ้โห
ไปค่ะ
เปิดขึ้นมาโอ้สีแดงบอลอยู่ที่สีแดงลากขึ้นไป ส่งไปอีกทีนึงเพื่อจะไม่ได้
พี่ใหญ่พี่ใหญ่มาอีกแล้วพี่ใหญ่มาอีกแล้ว
อ้าว เบรกไม่อยู่ครับเบรกไม่อยู่
แดงกลับมาแล้วเร็ว
โอ้ ส่งเข้ากลางนู่นครับเพื่อนยืนอยู่โอ้ยิงเลยยิงเลยยิงโอ้ยิงแบบไม่มีแรงครับโอ้โห ฮัลโหล
ยังเหนียวนะคะแดงยังเหนียวอยู่แดง
ย่า เอา
โอ้โห
ก็แข่งแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ได้ค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะยิง
โอ้
โอ้ นิดเดียวจริงๆ
ตอนตอนแรกนักฟุตบอลจะไม่ยิงครับแต่โฆษกบอกให้ยิงครับ ตอนนี้โมร็อกโกเสียวๆแล้วครับโมร็อกโก
เบบี้เบบี้มาอยู่ปากเบบี้ มาอยู่
โอ้เลี้ยงมา ยิงลูกนี้โมร็อกโกยิงอีกทีหนึ่งโอ้โหยิงไม่ได้
โอ้
สีแดงบุกขึ้นมา
ลุ้นเหนื่อยมากนะคะ ไปแล้วค่ะ
โอ้โห
แดง อ่ะเร็วสีแดงเออ
โอ้โหสีเหลือง โอ้โหโอ้โหจับบอลโอ้โห บอลนี่ไม่สีเหลืองเอาเอา ยิงโอ้โห โอ้ย โอ้ยสกัดออกมาลูกนั้น อย่าไปยืนอย่าไปยืนยืนตรงโน้นยืนตรงโน้นยืนตรงโน้นอย่าเดินอย่าเดินมั่วอย่าเดินมั่วเดี๋ยวกรรมการดูไม่ทัน เปิดลูกนี้ โมร็อกโกได้บอล
หมดเวลา
โอ้
ปรากฏว่าสีเหลืองนำไปเป็นฝ่ายชนะนะคะกี่ประตูเป็นฝ่ายชนะสองประตูประตูต่อหนึ่ง
เออ สีเหลืองนะได้ที่สามนะครับโอเคครับโอ้โห
นะ
ครับ อ๋อตอนนี้เราก็มาดูตะกร้อกันบ้างนะครับเมื่อกี้สีแดงชนะไปแล้วสิบห้าต่อสิบสามนะครับนี่เซตที่สองครับ เปิดไปแล้วนะครับลูกนี้ โอเค สีแดงนำไปแล้วครับหนึ่งคะแนนครับตอนนี้ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟกลับหลังครับลืมบอกไปว่าสนามเพื่อนตรงข้ามอยู่ฝั่งนี้ครับ <laughs> สีเหลืองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับรอบนี้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับคะแนนตอนนี้ เสิร์ฟโอ้โหไม่ผ่านครับ สีแดงได้คะแนนฟรีๆไปนะครับตอนนี้ เสิร์ฟโอ้โหครับไม่ผ่านอีกแล้วครับเราเน้นลูกเสิร์ฟกันอย่างเดียวครับ ไม่เน้นเสิร์ฟให้ฝั่งตรงข้าม โอ้เหลืองนำไปแล้วครับสามต่อสองครับตอนนี้ ดูหน้าคนเสิร์ฟดูหน้าคนเสิร์ฟบอกมือว่าโยนมาตรงนี้นะโยนมาโอ้โห มองลูกนี้มองอีกทีหนึ่งเตะโอ้โหสีเหลืองนำไปแล้วครับสี่ต่อสองครับตอนนี้ เอามงขึ้นมาเอา ออกนะครับออกลูกนี้ เสิร์ฟไม่ผ่านลูกนี้ครับโอ้โห สามต่อห้าครับตอนนี้เหลืองเป็นฝ่ายนำแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีโอ้โหไม่น่าเชื่อลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ เอามงขึ้นมามงขึ้นไปมงตั้งอีกทีหนึ่งมงอีกทีหนึ่งโอ้โหไม่ผ่านครับโอ้โห เจ็ดต่อห้าครับตอนนี้สีเหลืองทิ้งห่างไปอีกแล้วครับมงขึ้นมาลูกนี้มงกลับโอ้โห หกต่อห้านะครับตอนนี้คะแนนตามขึ้นมาหนึ่งคะแนนแล้วครับเหลือคะแนนเดียวแล้วครับบีบหัวใจสีเหลืองแล้วครับตอนนี้ เสิร์ฟโอ้โหลูกเสิร์ฟนี่เด็ดขาดจริงๆครับผมขาดไปเยอะเลยครับ <laughs> เสิร์ฟมาลูกนี้มงโอ้โหโอ้โห คะแนนเดียวครับตอนนี้คะแนนเดียวสีแดงต้องการแค่คะแนนเดียวครับตอนนี้ ลุ้นนะครับลุ้นนะครับดูว่าเสิร์ฟได้ไม่ได้ครับอยู่ที่ลูกเสิร์ฟครับทุกคนครับ เสิร์ฟไม่ผ่านโอ้โหลูกนี้สิบห้าเท่ากันครับสิบห้าเท่ากัน เกมยืดเยื้อเกมยืดเยื้อนี่ฮะ มงมาออกลูกนี้โอ้โห สีเหลืองหนึ่งคะแนนครับสีเหลืองต้องการอีกหนึ่งคะแนนครับโอ้โห สิบหกนะครับตอนนี้สิบหกต่อสิบห้านะครับมงมาขึ้นแต่โอ้โหเป็นสิบหกต่อสิบหกนะครับโอ้โหดิวกันต่อนะครับโอ้โหไม่ยอมมันจริงๆครับต้องยอมรับเลยครับโอ้โห เปิดขึ้นมาลงโอ้โห ลงครับลูกนี้ลงครับ ลูกสุดท้ายครับสีแดงจะได้หรือไม่ครับเรามาดูกันครับ เสิร์ฟขึ้นมาลูกนี้มงโอ้ยสีแดงชนะไปเลยครับเหลือเชื่อครับจากตามหลังนะอ่ะไปจับมือก่อนไปจับมือก่อนไป วอร์มวอร์มวอร์มก่อนไหมครับกรรมการครับ วอร์มก่อนใช่ไหมครับอ่าครับอ่ากรรมการข้าวนกหวีดคุยคุยไม่ได้ใช่ไหมครับอ่า ตอนนี้เราก็มาดูกีฬาอีกกีฬานะครับนี่คือวอลเลย์นะครับนักกีฬาเสิร์ฟลูกนี้สีฟ้าโอ้โหไม่ผ่านนะครับ
ฟ้าเสิร์ฟนะคะ โอ้โห ออกไปนะคะ อ่าคู่แรกคู่แรก
อ่าต้องบอกก่อนว่าวอลเลย์นี่มีเฉพาะป ห้า ป หกนะครับนี่ฮะ
มีอยู่เล่นเล่นเสิร์ฟอย่างเดียวระหว่างทีมชาติไทยกับประเทศจีน
อ่าเสิร์ฟผ่านแล้วลูกนี้
นะ
รับได้โอ้โหตีขึ้นมาโอ้โหลูกนี้
ไปแล้ว
โต้ขึ้นมาสีฟ้าโต้ขึ้นไปโอ้โหตีมา
ช่วยเลยค่ะ
เปิดมา
โอ้โห
ออกโอ้โห
ลงหรือออกคะ
ออกครับออกออกออก
ออกออกออก
สีฟ้าได้สองต่อหนึ่งนะครับโอ้โห
ฟ้าได้นะฟ้าได้แต้ม
กรรมการเป่าให้เสิร์ฟ
ฟ้าเสิร์ฟเสิร์ฟไม่ฟ้าเสิร์ฟออก
เสิร์ฟลูกนี้โอ้โห ออกไปเลยครับ
สีเขียวได้แต้มอ่าสีสีเขียวเสิร์ฟ
นี่คนนี้ดูท่าทางน่าจะตีเป็นครับเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหอย่างแรงโอ้ยรับโอ้ย
อ่าสีฟ้าเสิร์ฟ
วอลเลย์ตอนนี้กำลังเป็นกีฬายอดฮิตของคนไทยนะครับนี่ครับตอนนี้นักกีฬาจะเสิร์ฟสีฟ้านะครับยอดหนึ่งทีแล้วเสิร์ฟขึ้นมาลูกนี้โอ้สวย
ไล่กันอยู่นะคะไล่กันอยู่สีฟ้า มาค่ะ
ยอด
ฟ้า
ตีคืนมาได้ โอ้โห
อ่า เขียวได้
โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้
สวยครับ
อ่าช่วยสวย โอ้ยไปเรือคนไหนโอ้โหยังได้อยู่โอ้โห
ฟ้าได้แต้ม
สีเขียวกลัวว่าคะแนนจะขาดนะครับก็เลยไปรับลูกให้ครับดู
ช่วยเร็ว เออไปค่ะกลับมาแล้วงัดมาได้นะ ออกอ่าเขียวได้แต้มเขียวงัดมาได้ค่ะ
สี
วอลเลย์นะครับตอนนี้เป็นสีแดงกับสีเหลืองนะครับโอ้โห เมื่อกี้สีฟ้าชนะไปแล้วครับรอบนี้เรามาดูกันว่าสีแดงเนี่ยจะ สู้นะอ๋อตอนนี้คะแนนสีเหลืองนำอยู่นะครับสิบเก้าต่อสิบสี่นะครับ เปิดลูกนี้ผ่านโอ้โห ตีตื้นมาแล้วนะครับสิบห้าต่อสิบสี่แล้วครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้เสิร์ฟดีปังโอ้ย โอ้สิบหกแล้วครับสิบหกแล้วโอ้โห สามคะแนนครับสามคะแนนดูลูกเสิร์ฟครับ เสิร์ฟได้อีกแล้วครับลูกนี้อยู่ที่คนรับอ้าว สิบเก้าแล้วสิบเก้าแล้วครับ
เหลืองนำนะคะ โอ้โห แดงได้นะคะสภาพอย่างนี้นะคะลูกอย่างนี้ ออกไปนะคะ
สีเหลืองชนะนะครับ
เหลืองชนะสำหรับ